สวัสดีครับทุกคน จากที่เมื่อวานผมลงคลิปไปว่า หัวพี่หยอดปูดอีกแล้ว ก็แตกอีกแล้วครับ หัว หัวพี่หยอดแตก อีตรงที่ปูดเมื่อวานมันแตกออกมา เป็นเลือด เป็นช้ำเลือดช้ำหนองออกมาอีกแล้ว อืม มันลามไปเป็นแผลอีกแผลหนึ่ง แล้วพี่หยอดเอ้ย เป็นอะไรนักนะลูก โอ้ ใครรู้บ้างครับ นี่มันปูดลามไปเรื่อยอย่างนี้ลูกเอ้ย นี่แม่เพิ่งใส่ยาไป มันเป็นอะไรไอ้ลูกทำไมมันลามไปเรื่อยแบบเนี้ย นั่งทานนอน นั่งทำตาปิบๆ ทำตาตีนั่นแหละ เออ เมื่อไหร่มันจะหายลูกมันลามไปเรื่อยแบบนี้ ที่แรกไอ้แผลแรกก็หายไปแล้ว ยุบไปแล้ว นี่แตกปูดขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยหนอ ไปแตกเงินไปแตกตรงหัวเนี่ย ไปโดนอะไรมาลูกทำไมมันลามไปเรื่อยแบบเนี้ย เนี่ย ที่แรกก็ตรงนี้ครับทุกคน ที่แรกมันอยู่ตรงนี้มันหายไปแล้ว เนี่ยมันยุบไปแล้ว อันนี้มาแตกตรงนี้อีกแล้ว ยังไงมันลามไปแตกที่อื่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยลูกเอ้ย หนูไม่รู้อ่ะอีพ่อ หนูงงอยู่ ตอนนี้กำลังมีความสุข นี่แม่อุ้ม แม่อุ้มนอน ให้ลูกเออ โอ้ย มันแตกไปเรื่อย ทำยังไงมันจะหายสนิทนะลูก เอาอะไรใส่ดีอะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้ฮะ เอายาตัวไหนใส่มันถึงจะหายสนิท เออ แต่ตอนนี้พอมันแตกแล้วมันก็ยุบไปนะ มันก็ไม่ปูดแล้ว ไม่ใช่เนาะ พอมันแตกแล้วมันก็ต้องยุบไปเนาะ มันก็ต้องยุบไปเนาะ อืม เอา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 ทางนู้นก็ไม่รู้อะไรแหละ จะมุดตะกร้าน้องอะลูก